สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง สวัสดีชาวราศี เดี๋ยวดูไมค์ซิ ติดนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกร เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กรกฎ ทำไมพูดมังกรล่ะเนี่ย อ่ะ ชาวราศีกรกฎค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ราศีกรกฎนะคะ เราจะมาดูกันว่ากรกฎปักหลังเดือนกันยายนนะคะ จะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ใครอยู่ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่เซตนี้กรีดยากนิดนึง เดี๋ยวขออีกรอบ ขออีกรอบ อ่า พอได้อยู่นะคะ นิดเดียว อ่ะ เรามาดูการเงิน เอ้ย การงาน ชาวราศีกรกฎนะคะ ลุ้นไปพร้อมกันเนาะ ใครราศีกรกฎเหมือนเราบ้าง ลุ้นไปพร้อมกันนะคะ การงานชาวราศีกรกฎ ปักหลังกันยายน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ชุบ โอ้โห ไพ่พระเทวฤาษีนะคะ ความสำเร็จมา การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การได้ต่อยอด การเดินทางก็มา การรักษาการเยียวยา การดูแลหรือเกี่ยวกับชาวต่างชาติ ก็โดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบที่สอง พระอาทิตย์นะคะ อะไรใหม่ๆ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การได้งานใหม่ อืม ตำแหน่งใหม่ ว้าวดีจังนะคะ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพดีมาก เพราะฉะนั้นเชื่อในศักยภาพของคุณแล้วจะดี กล้าได้กล้าทำไปเลย เป็นภาวะผู้นำนะคะ สุดท้าย ว้าว พระแม่ลักษมี <laughs> เสน่ห์คุณโดดเด่นมาก ทำอะไรก็มีแต่คนรักคนเอ็นดู มีคนหนุนหลัง มีคน support มีคนให้ความเมตตา เมตตามหานิยมนะคะ ดึงดูดทั้งการงานที่ดี ดึงดูดทั้งการเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาเลย โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้คุณนะคะ ดูดีอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะการเข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าเวลาที่ออกงาน เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดี หรือว่ายิ่ง ยิ่งเวลาที่ไปสัมภาษณ์งาน หรือว่าไปคุยงาน ขอให้คุณดูดีนะคะ ดูดีทั้งร่างกายและก็ <laughs> แล้วก็ เอ่อ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การศึกษา เออ อ่ะ ตามนั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะไปคุยงานอะไรหรือทำอะไรก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้แล้วจะดีนะคะ ใต้สำรับเทพธิดาพระจันทร์นะคะ อาจจะมีความว้าวุ่นใจความสับสนหรือความไม่แน่ใจในตัวเองเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรืออย่างไรก็ลองศึกษา เอ่อ ลองศึกษาหรือว่าปรึกษาก็จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ฮู้ อ่ะ ดีจัง การงานดีนะ การงานดีถือว่าดี อะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย กับอะไรที่เกี่ยวกับคำพูดหรือว่าหน้าตาเนี่ย จะโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ อื้อหือ ช่างเหมาะเจาะกับเราเหลือเกิน อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน แล้วการเงินเป็นอย่างไร ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้รวย ขอให้เฮง การเงินนะคะ อะไรที่เป็นของเรามันก็เป็นของเรา ว้าวุ่นใจอยู่บ้าง แต่มีความ มีความเป็น มีความมั่นคง การซื้อขายบ้าน มีเกณฑ์ มีเหตุให้เกิดขึ้นได้ จะซื้อจะขายก็มีเกณฑ์ได้นะคะ การโยกย้ายหรือว่าการเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือว่า การนับหนึ่งใหม่เป็นได้ เช่นหมดหนี้หมดสิน ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ย้ายที่อยู่ได้ซื้อบ้านเป็นได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ โอ้โห ดีจัง แต่มันก็จุกจิกว้าวุ่นใจอยู่บ้างนะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ของเดือนกันยายนนะคะ หรือไม่ก็ช่วงนี้ อาจจะต้องอดทนแล้วก็ขยันหมั่นเพียรถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะ ไพ่ไพ่นางสีดาเนี่ยเป็นไพ่ของคนใจดี เป็นไพ่ของคนใช้เงินเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณหนักแน่นแล้วก็ ใช้เงินให้เป็นจัดสรรเงินดีๆ มันก็หมดหนี้หมดสินหรือว่ามีเงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินได้ มีความมั่นคงได้นะคะ อาสาธุนะคะ เด็กให้โชคนะคะ ชาวราศีกรกฎ บ้านให้โชคนะคะ ทีนี้เรามาดูความรัก และความรักเป็นอย่างไร ความรักเป็นอย่างไร ความรัก อืม ความรักก็มีเรื่องว้าวุ่นใจอยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อย่า ระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียง ความไม่มั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ อืม ก็เกิดขึ้นได้เนาะ ส่วนคนที่ มีคู่ก็ขอ อ่ะ คนที่มีคู่ก็ขอให้มั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ ความเชื่อใจเป็นสิ่งดีสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เพราะว่ามีความว้าวุ่นใจไม่มั่นใจเนาะ เอ่อ อาจจะถกเถียงหรือทะเลาะกันได้ระวัง ส่วนคนที่มีคนโสด คนโสดมีเกณฑ์จะมีคู่ ได้เหมือนกันหรือมีคนเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเร็วจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ one night stand ความรักที่ฉาบฉวย หรือว่ามันมาเร็วมาก หรือแบบโบ๊ะบะ เอ่อ โบ๊ะบะกันเลย ก็เป็นไปได้ด้วย อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ มันอาจจะเร็วเกินไป เพราะว่าเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นก็ แล้วมันจะทำให้คุณว้าวุ่นใจ สับสนไม่แน่ใจนะคะ อืม เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หรือไม่ก็ช่วงนี้นะคะ ตัดสินใจไม่ได้ก็ค่อยๆดูไปนะคะ หรือยังไม่ต้องตัดสินใจ เออ เป็นโสดไปก่อนนะคะ ไม่งั้นก็ปวดหัวได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ และนี่คือปักหลังเดือนกันยายน ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ